ก็สำหรับซีซั่นต่อไปนะครับ
อาจจะยากสำหรับมือใหม่นิดนึงในไลน์ในครั้งนี้ต้องขอแจ้งตรงๆเลย
We definitely would like to come back here.
Oh, so soon? <laughs> Oh my god. <laughs>
เซนส์คนเราไม่เหมือนกัน
ขอกระแทกประตูหน่อยสักทีเลย
No one knew exactly what happened.
ตั้งใจจะมาแข่งกันเต็มที่จะมาสู้กันเต็มที่ครับ เตรียมรถเตรียมใจเตรียมมาแข่งกันด้วยนะครับผม
เห็นผมในโพเดียมแน่นอนครับ
อยากให้ทุกคนมาร่วมเชียร์มาร่วมให้กำลังใจนักแข่งกันด้วยครับ
ไว้เจอกันสนามต่อไปครับ
วันเสาร์ที่ 30 และวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม เวลา 22:40 น. D1 Grand Prix Thailand 2024